สวัสดีครับผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับบรรยากาศท้องทุ่งนานะครับ ช่วงนา ปลายฤดูแล้วอู้ลมแรงลมแรงนะครับนี่เป็นข้าวที่ จะเก็บเกี่ยวช่วงสุดท้ายนะครับ ข้าวล้ม พา เด็กๆมาเดินเล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูยังเหลืออีกไม่กี่เจ้าแล้วนะครับนี่ทุ่งนาโล่งหมดแล้ว วันนี้มีลมแรงพอสมควรนะครับอุณหภูมิลดลงเย็นๆนะครับช่วงนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะครับ อากาศกำลังเย็นๆนะครับผมภาพอาจจะไม่คมเท่าไหร่นะครับผมใช้ โทรศัพท์ถ่ายนะครับผม นี่ครับข้าวที่มันล้ม ข้าวแปลงนี้หว่านแรกเลยครับช่วงเดือนปลายเดือนเมษาเลย นี่ยังไม่ได้เกี่ยวเลยตัดแล้วตัดอีกนะครับก็ได้กินอยู่นะครับนี่รวงใหญ่เลย แต่การเก็บเกี่ยวรถน่าจะเลือก ตรงที่เกี่ยวได้ง่ายกว่านะครับ ถึงจะเก็บเกี่ยวให้นะครับ นี่เหลืออยู่แปลงประมาณสัก สองไร่นะครับสองไร่ ประมาณนะครับประมาณด้วยสายตานี่ ก้อนเมฆครึ้มๆวันนี้ครับ เย็นวันเสาร์นะครับวันนี้ เหลืออีกไม่กี่เจ้าแล้ว ก็จะเสร็จแล้ว อากาศค่อนข้างจะดีนะครับช่วงนี้ ครับวันว่างๆก็พามาชมบรรยากาศทุ่งนาอีกครั้งหนึ่งครับก่อนที่จะ เป็นดินเหลืองๆแล้งๆแล้วนะครับเข้าสู่หน้าแล้ง หนาวคงจะหนาวไว้เท่าไหร่นะครับแต่แล้งนะแล้งแน่นะครับ ร้อนด้วยนะครับช่วง กุมภามีนาขึ้นไป เป็นอากาศที่ภาคอีสานจะมันอากาศมันจะแห้งๆนะครับ มาอยู่ภาคอีสานหรือว่าอยู่ต่างจังหวัด ผมที่เคยใส่มูสมันๆอย่างเงี้ยแห้งหมดนะครับ ผิวพรรณก็ กร้านขึ้นนะครับหากใครจะมาอยู่ต่างจังหวัดก็ ห่วงสวยห่วงงามนี้เสร็จเลยครับ <laughs> เพราะว่าอากาศบ้านผมนี่มัน มันมันแห้งนะครับตัวตัวเราก็จะดำขึ้นหน่อยๆแหละ หรือว่าผมเป็นผมเป็น คนที่ไวผิวไวต่อแสงก็ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดู ข้ามไปฝั่งนี้ก็เขตบ้านโนนแตนแล้วนะครับ เขตข้ามหมู่บ้านนี่สะพานข้าม อืมยังทำนากันอยู่เลยเห็นรถไถวิ่งไปเอาข้าวแล้ว เรายังเกี่ยวข้าวกันอยู่เลยเห็นรถไถลงวิ่งลงแล้วนะครับเมื่อกี้นี่รถเกี่ยว นี่เป็นคลอง นาจะเป็นนาดินทรายนะครับที่นี่นาดินทราย ล้วนปนทราย ไม่เหมือนนาภาคกลางนะครับนาที่บ้านผม นี่รถไถมาเอาข้าว เหลือแค่นี้แหละครับ ที่ยังไม่ได้เก็บเกี่ยว หมู่บ้านไหนรถเกี่ยวเยอะก็เสร็จเร็วหมู่บ้านไหนรถเกี่ยวน้อยก็ ค่อยๆเสร็จนะครับ มาเจอน้าเขากำลังจะใส่หนูนะครับ โอ้หาข้องหนูอยู่บ่
ครับ
เจอน้ากำลังจะใส่หนูพอดีเลย นี่เป็นวิถีนะครับนาอยู่บนต้นแต้นบ่ครับนี่
ผมอยู่บ้านแขมครับ
โอ้บันแขม มากับรถเกี่ยวบ่
มา ดูดเขาอยู่หน้าผมเองคุณ
โอ้หน้าอยู่นี่นี่
ครับ
โอ้หน้ามันแขม โอ้ดูดมันนี่ตัวนี้
ครับ
เห็นบ่ละคลองมัน โอ้นี่ใหม่ๆเลยเขาเอิ้นหยังครับนี่ซิ่งไอ้บ่อันนี้แม่นไหม
โอ้บ่วง
โอ้บวงบวงหนูนะครับนี่กำลังหา นี่คือวิถีชีวิตนะครับการหาอยู่หากินเจ้าของนาโอ้บันแคมไม่มีนาใกล้ยศ <laughs> ผมโมโหว่าหน้ามันแคมนะครับนี่
ครับ
โอ้อยู่มาตั้งแต่หน่อยเท่าใหญ่ เกี่ยวแล้วขนไปเลยบ่ครับมื้อนี้ หรือว่าไปตากอยู่บ่
คนไปได้เที่ยวสองเที่ยวแล้วครับ
โอ้ไปไปลงสีบ่
เอาไปตากครับ
โอ้ตากบ่
ครับ
ตากอยู่บ้านบ่
ครับ
จากบ้านแขมไปไปทางไหนดีไปทางนี้บ่ทางลักนี่บ่
ไป บรรสะพานครับ
โอ้อ้อมไปทางผีเลย
ครับ
ไกลกว่าบ่
มันรถมันยังบ่หลายครับแต่มันว่าไปทางผีมันทางดำครับ
โอ้ครับผม นี่น้าเขากำลังหาหนูหาใส่หนูอยู่นะครับพี่เจ้าของนาอยู่เท่านี้เนาะแป้งเดียวนี่เนาะ แม่นบ่
เหลือจากนี้ไปนี่นะครับไปฮอด
เอาให้แล้วเลยบ่มื้อนี้
บ่แล้วครับรถดูดเกี่ยวบ่ดูดบ่ได้ครับ
โอ้รถใหญ่บ่นั่นหรือรถน้อย
รถหน่อยครับ
โอ้รถน้อย โอ้หมอกลงเพิ่นกับบ่เกี่ยวล่ะมันมันชื้นเนาะ
ครับ มันทำมันครับมันพันคอมันครับ
อืม ได้ระบบห้องห้องหนูไหมยัง ยังอยู่
<laughs> หายากอยู่ครับมันบ่ค่อยมีครับ
มันมันหนามันหลายเนาะปีนี้
ครับ
มันบ่แห้งคือปีทุกปีเพิ่นแล่นรถดูดเพิ่นก็เกี่ยวเพิ่นก็ เพิ่นก็แล่นน้ำก้นหนูเลยตั้งเถื่อคุบเลยนะครับ
ครับ ได้อยู่ตัวหนึ่งเว้นในรถดูดครับ
หัวแล่นเอานี่บ่
ครับมันไปเฮ็ดงาน
อืม
ง่ายอยู่ครับ
ครับถือว่าเป็นแปลงสุดท้ายนะครับพี่น้องบ้านแขมนะครับตำบลแขมนี่ครับบ้านตำบลเลย ถือว่ามาดูวิถีชีวิตแล้วก็มาเยี่ยมยามด้วยนะครับวันนี้มาเดินเล่นก็เห็น การหาหนูแล้วก็การเกี่ยวข้าวครับเหลืออีกไม่กี่วันแล้วก็จะหมดแล้วครับทุ่งนี้ หมดเกลี้ยงเลย ครับนี่กำลังหาอยู่ หาไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ยังไม่ได้นะครับก็พรุ่งนี้มาเกี่ยวข้าวนี่แหละก็จะมายามด้วยก็มาดักด้วยได้อาหารเช้าไปด้วย นะครับเป็นการหาอยู่หากิน แบบธรรมชาตินะครับ นี่กำลัง เซาะๆไปอยู่ โอ้เดือนกำลังสวยนะครับนี่ สวยงามสวยงามนะครับเดือนกำลังขึ้น
ค่ะ
ชื่ออะไรกันบ้าง
สวัสดีค่ะน้องจุ๊บแจงค่ะ
อ๋อ เห็นไหมเอ่อมีเฟื่องฟ้านะครับหัวโจกแล้วก็ จุ๊บแจงแล้วก็ขิมมณี
คิมมานี่
แง่ขิมมณีมาด้วยขอมาด้วยวันนี้มาเดินเล่น
คิมมานี่ ดูดูรองเท้า
นี่รองเท้า
เท่มาก
เท่มากเลย
มันจะเท่
ทำอะไรกันถ่ายรูปกัน
นี่ก็ถ่ายรูปกับ ยอดหญ้า
โอ้ต้นยอดหญ้ายอดหญ้า
สวยดี
อืม
นี่ไงลูก
อืมสวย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  อ่าเดี๋ยวสักถ้ามันมืดๆเราจะเดินกลับนะครับนี่ นี่รถเกี่ยวเล็กนะครับ มืดเร็วจริงๆเลยหน้าหนาวนี้ มาเดินเล่นมืดแล้วมืดเร็วจังเลยทีแรกว่าจะมาตั้งแต่ห้าโมงนะครับเอ้ยมาทีแรกว่าจะมาตั้งแต่สี่โมงเย็น
อันนี้ห้าโมง
ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้ว
สี่
อุณหภูมิเท่าไหร่จุ๊บแจง
รู้ไม่รู้
<laughs> อุณหภูมิไม่รู้ อืม ช่วงนี้ก็มีแต่คนออกไร่ออกนาแล้วครับ ช่วงนี้ใครไม่เสร็จก็จะอารมณ์ก็จะดึงๆหน่อยอู้เพื่อนเขาเสร็จหมดแล้วเหลือแต่เราอย่างเงี้ยก็จะรีบๆเร่งๆกันนะครับ ในการทำนาแต่เอาระบอย่ายครับ
ยังอยู่
ในหลายเป็นไดปีนี่
ท่านอยู่ดอกลานั่นยังบ่ทันได้ดู
โอ้โหนี่บ่เกี่ยวแล้วเลยวะครับมื้อนี้
บ่แล้วดอกคือนั่นรถมันจอดอยู่
บ่ เกี่ยว
โตเอาขึ้นก้อนก็มันก็หลุดที่ก้ายืนแล้วล่ะเอ้ย
ครับรูดเบิดเลยยายครับ
อืมหลุดติ
ครับ
หลุดแห้งจุ
อืม
อันนี้มีแต่หญ้าแห้งบัดนี้หญ้าจักมีแต่หญ้าต้นเขา
ครับของผมกับรูดคือกันของพอผมรูดร้ายเลยเกือบเครื่องหมดแล้วครับ
บ่ บ่ โอ
มัน้มันมันผลมันมาสาน้ำยาร้ายครับผม
แม่น หญ้าขึ้นท่วมบัดนี้
ครับ
บ่ได้มาจักเทื่อมาเบิ่ง
ขายเลยบ่ครับหรือสิตาก
มันว่าให้ขายหรือที่จังได
ขายหรือคันขยันตากก็ตาก <laughs> คันมีหมองตาก ทีมงานทีมงาน เอารถไถใหญ่นะครับ มาจากนาเพราะว่ามันอยู่ไกลถนน ก็ต้องทอยมา ขายเลยบ่ครับหรือตากครับ โอ้ครับผม
เลี้ยงปีนี้
พี่น้อง ปันนุแต้นหรือบันแคมครับนี่
มันแคบ
โอ้เมื่อกี้นะครับที่ถาม คือที่ยุทธเที่ยวสุดท้ายว่าคือครับหรือเอาให้แล้วเลย
รถมันเขาไปติด
โอ้ ไปอีกงานหนึ่งเอามาสั่มมืออื่นกันเลยดอกเนาะ
ปีนี้ต้องคอยเอาปีนี้คนบ่ได้เลย
ฝนอะไรมันลมเนาะ
จ้าลมแห้ง
ครับ ครับ
อยู่บ้านก็ติดกันฉะนั้น
ติดคือกันอยู่บ้านก็ติดคักบางเจ้านะ <laughs> รถติดลมนะครับมันมันพื้นมันยุบตัว มันแฉะนะครับ เพราะว่า ฝนมัน ดินมันชื้นอยู่ นะครับผมนี่ก็ลุยลุยงานกันจะเสร็จแล้ว ลุยงานกันอีกรถเสียรถเสียนะครับรถมีปัญหาก็เลยต้อง อาจจะมาเกี่ยวพรุ่งนี้อีกก็ได้นะครับ ครับเราจะเดินกลับแล้วนะครับโอ้เด็กๆยังมีความยังเด็กยัง หัวโจกยังมันอยู่นะครับ <laughs> เด็กๆยังมียังมันอยู่ยังสนุกอยู่
ตรงนี้สวยไง
อ๋อตรงนี้สวยถ่ายรูปเล่นกัน
อยากแบบแบบน้ำ
มาเดินเล่นตอนเย็นนู่นพระจันทร์
ไม่สว่าง
นะครับผม ครับผมคลิปนี้คงต้อง อ่า ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับพามาชมบรรยากาศแล้วก็ถามพี่น้อง ตามท้องไร่ท้องนา นะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนิคมออนทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ